สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวเฟซทุกท่านเลยนะฮะ ผมติ๊กสเลเตนะครับ วันนี้มีข่าวมาบอกนะฮะ วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับผมมีกิจกรรมที่โรงเรียนกุมภาวาปีนะครับ เป็นกิจกรรมครบรอบ หกสิบเจ็ด ปีนะฮะ คืนสู่เหย้าศิษย์เก่าเขียวขาวนะครับผมศิษย์เก่ากุมภาวาปีนะครับ ผมรับหน้าที่เป็นพิธีกรด้วยนะครับกับน้องท็อปเปอร์นะครับผมก็ถือโอกาสเปิดตัวซิงเกิลแรกเลยนะครับ เดี๋ยวจะไปร้องให้ได้ฟังกันที่นั่นนะครับผมกับผลงานเพลงกินแล้วแช่ให้แม่ล้างนะครับผมติ๊กสเลเตนายพลนะครับวันนี้มา sample ให้ฟังกันสักนิดหนึ่งนะฮะ
ถ้วยก็มีแต่แซ่
หาคีย์หาคีย์ก่อนหาคีย์ก่อนถ้วยถ้วย ถ้วย ถ้วยก็มีแต่เซ จานก็มีแต่เซเสื้อผ้าใส่มากะเซแล้วแต่แม่สิเมียนสิว่าแล้วแต่แม่สิเมียนสิว่า นะเป็นผลงานเพลงซิงเกิลแรกนะครับผมฝากไว้น้ำแน่กันละกันนะฮะฝากติดตามกันนะครับผมทาง Facebook ทาง YouTube นะครับผมตอนนี้ YouTube ปาเข้าไปแล้ว สิบห้า วิวนะครับเออทั้งหมดทั้งมวลก็ผมเป็นคนเข้าไปดูเองนะฮะฝากเพื่อนๆไปด้วยนะครับผมกินแล้วแซ่ให้แม่ล่างนะครับผมแล้วเจอกันที่โรงเรียนกุมภาวาปีครับผม